เสาเข็ม ในประเทศไทยที่นิยมกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณที่ใช้กันก็จะมีประมาณสี่ชนิดนะครับ หนึ่งที่ใช้กันที่มีราคาถูกนะครับ ก็จะเรียกว่าเข็มตอก ส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยจะเป็นปั้นจั่นนะครับ ปั้นจั่นตอกเข็มไปนะครับ เข็มลักษณะเนี้ย จะมีการควบคุมคุณภาพที่ดีนะครับ เพราะหล่อเสาเข็มมาจากโรงงาน แล้วก็ตอกโดยการใช้ปั้นจั่นตอกโดยการนับโบเขานะครับ เสาเข็มต่อมาที่คนนิยมใช้ในการต่อเติมก็จะเป็นพวก พวก เสาเข็มหกเหลี่ยมกวงแบบสั้นนะครับ ก็พวกนี้จะใช้เป็นพวกแรงงานคนกดนะครับ ส่วนใหญ่จะก็เป็นส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันนะครับ ก็จะเป็นหกเหลี่ยมกวงยาวประมาณหกเมตรนะครับ ส่วนใหญ่ต่อเติมก็บ้านบ้านลักษณะแบบนู้นนะครับ ที่ต่อเติมแบบชั้นเดียว ส่วนต่อเติมห้องครัวก็เอาไว้ใช้กัน ซึ่งลักษณะนี้จะมีราคาถูก แต่ปัญหาของมันก็คือมันจะทรุดตัวมากกว่าปกตินะครับ ดังนั้นถ้าจะต่อเติมลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องเอ่อทำการแยกโครงสร้างให้โดยที่ไม่ บวกโครงสร้างไม่โดยที่ไม่ผูกโครงสร้างเข้ากับตัวบ้านหลักนะครับ เสาเข็มต่อมาที่เราใช้ในการแก้ไขบ้านทรุดบ้านร้าวบ้านเอียงนะครับ ก็จะเป็นเสาเข็มเหล็กไมโครไพล์หรือเสาเข็มปูนที่เป็น ความยาวเป็นท่อนๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะท่อนประมาณหนึ่งเมตรสองเมตรนะครับ โดยใช้แม่แรงไฮดรอลิกกดลงไปใต้ดินนะครับ เหมาะในการยกบ้าน เสริมบ้าน เสริมเสาเข็ม แก้ไขโครงสร้างบ้านที่เสียหายนะครับ สุดท้ายเป็นเสาเข็มเจาะนะครับ เสาเข็มเจาะก็เหมาะสำหรับงานสร้างบ้านใหม่ บ้านในพื้นที่จำกัด ส่วนต่อเติมบ้านที่ต้องการให้มีปัญหาการทรุดตัวที่น้อยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะแพงกว่าเข็มตอกและเข็มกดแบบสั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพนะครับ เสียงค่อนข้างจะดังนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขากำลังถอน casing นะครับ อ่านี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าสามขานะครับ ตอนนี้ทางช่างเขากำลังถอน casing อยู่ casing เนี่ยเขาต้องต่อลงไปใต้ดินนะครับ เจ็ดถึงแปดท่อนนะครับ สังเกตบ้านเนี่ยถ้าทำลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ สภาพบ้านก็จะเปิดหมดแล้วครับ ก็ผนังเพดานเปิดหมด เปิดคราบปูนหมด พวกนี้ก็ต้องเก็บสีใหม่เกือบทั้งหลังนะครับ แล้วก็กองดินที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยก็ต้องมีการรีมูฟเพื่อจะเอาไปขนทิ้ง อีกครั้งครับ